อันนี้คือเหรียญที่แช่ ครีมทาผิวไว้นะครับ แช่ไว้หนึ่งคืน มาดูซิว่าครีมทาผิวเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาทำให้เหรียญ กลับมาเหมือนใหม่ได้ไหม อันนี้ผมแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวลองเช็ดดู ผลปรากฏว่าการแช่ ครีมทาผิว ไม่ทำให้เหรียญขาวขึ้นหรือใหม่ขึ้นนะครับ ใช้ล้างเหรียญไม่ได้ อาจจะใช้ได้เฉพาะเหรียญที่ว่า อืมเป็นไม่ค่อยดำมากเหมือนกับเหรียญนี้ เหรียญนี้มันดำมากครับ ใช้ครีมทาผิว ไม่ได้ครับ ถือว่าไม่ผ่าน เดี๋ยวเคสต่อไป เดี๋ยวจะลองดู จะลองใช้ ผงชูรสดูเลยกันครับ มันจะได้ผลไหม ช่วยติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ